สบายดีพ่อแม่พี่น้อง จากประเทศอิตาลีเนาะ มื้อนี้อากาศดีดีพ่อแม่พี่น้อง เก็บเสื้อผ้าเข้าในตู้ คือตลอดเลยแบบนี้นะ เสื้อผ้าแบบนี้นะตลอดเลย สาเหตุก็คือแบบว่าเวลาผิดหรือว่าทะเลาะกันกับแฟนเนาะ บ่อยากอยู่แล้วสิหนีแล้วแบบนี้นะ มันยังมาปักมือนี่ สิหนีแล้วเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าหั้นนะพ่อแม่พี่น้อง เกียมกระเป๋ามาแล้วเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าหมด ว่าสิหนีสิบ่อยู่ เวลาผิดกันมา แบบนี้ตลอดเนาะ สุดท้ายก็มาเก็บออก เก็บออกแล้วก็มาเก็บเข้าอีกบาดนี้ คนผีบ้าเนาะ นี่แหละผีบ้าก็อยู่นี่แหละ เวลาผิดกันแล้วควบคุมอารมณ์บ่อยู่นะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> แบบบ่อยากอยู่ต่อ สิหนีแล้ว สิหนีแล้วแบบนี้นะตลอด โอ้ย รอบนี้ก็ไคแน่เนาะ แบบว่าบ่ได้เก็บเสื้อผ้าออกจากตู้ แบบมาพับใส่กระเป๋าหมดหั้นนะ เพราะว่าที่ผ่านมาเก็บหมด พ่อแม่พี่น้อง เก็บหมดทุกอย่างใส่กระเป๋า มื้อหน้ามาเก็บออก บัดนี้เก็บออกก็ต้องมาใส่แขนจัดเข้าตู้ใหม่แบบนี้นะ แบบนี้แหละ วนๆ เวียนๆ อยู่นี่แหละแบบนี้นะ มื้อหน้าก็บอกตัวเองตลอดได้ว่ามื้อหน้าแบบทะเลาะกันหรือว่าผิดเถียงกันมานี่สิบ่เฮ็ดแบบนี้แล้ว เพราะว่าขี้คร้านมาเก็บเสื้อผ้าเข้าตู้เนาะ หลังจากผิดกัน หลังจากถืกกันแล้วนะ ก็ต้องมาเก็บเสื้อผ้าตัวเองเข้าตู้อีกบัดนี้ มาจัดเสื้อผ้าใหม่อีก เมื่อยพ่อแม่พี่น้อง เมื่อยกับตัวเอง <laughs> สาเหตุที่เมื่อยก็เมื่อยกับตัวเองนี่แหละเนาะ <laughs> เป็นบ้าเป็นบิด แต่ก็คือว่าแหละพ่อแม่พี่น้อง คนมีปัญหาทางด้านสมองแบบนี้นะ คือข้อยนี่ลำบาก คือควบคุมตัวเองแหละหั้นนะ เพราะว่าว่าสิบ่เฮ็ดอีกแล้วแบบนี้นะ แบบทะเลาะกันแล้วเก็บเสื้อผ้าใส่ แบบว่าสิหนีแบบนี้นะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าหยังวะ เพราะว่าบอกตัวเองตลอด แต่เวลาผิดกันมาก็เป็นแบบเก่าตลอดน่ะนะ ก็เก็บคือเก่า เก็บเสื้อผ้าคือเก่านั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เก็บเข้าตู้พับใหม่ โอ้ เวรกรรมคักๆ แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิมาผีบาปผีผิดเวรกอบเวรกรรมก็ดอก อยู่ในกระเป๋านี่บ่มีอีกเนาะ กระเป๋าเหลืองนี่บ่มี กระเป๋าเหลืองบ่มีดอก สิมีอยู่อันกระเป๋าโตนี้เนาะ ที่ว่าเก็บนั่นนะ ที่ว่าเก็บ ที่ว่าเกียมสิหนีนั่นนะ <laughs> แล้วก็มีกระเป๋าใหญ่ กระเป๋าใหญ่ก็เก็บอีกแหละ อันนี้ก็มีเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิมาเปิดให้เบิ่งเนาะ เพราะว่าอันผิดกันกับแฟน เก็บแบบว่าอันเก็บใส่สิหนีแบบนี้นะ ชีวิต นี่นะ เสื้อผ้าพ่อแม่พี่น้อง แม่นหมดแล้วนี่ ไคแน่แต่ว่าบ่เก็บอันทุกสิ่งทุกอย่าง แบบอันเคาะตู้หมดหั้นนะ ซั้นนั้นสิมาจัดเสื้อผ้าเป็นมื้อสองมื้อพุ้นแหละ ว่าก็บ่ได้หมั่นเด้พ่อแม่พี่น้อง มาอันจัดเสื้อผ้านี่ โตนี้เป็นเสื้อผ้าเนาะ อันนี้นะ ไทยแลนด์แบบนี้นะ ตอนนั้นเที่ยวอันประเทศไทย อันเที่ยวเข้าวัด วัดพระแก้วนะพ่อแม่พี่น้อง แล้วข้อยใส่เสื้อแบบใดบุ ไปบ่จักเสื้อจักแนว แล้วเขาเจ้าบ่ให้เข้านะ ข้อยก็เลยเห็นเสื้อแบบนี้ ข้อยก็เลยซื้อเสื้อโตนี้นะ กับจะมีโส้งลายช้างเนาะ ก็เลยใส่ได้ ใส่เข้าไปในวัดนั่นแหละ ท่ຽວเนาะ แฟนข้อยลาวก็ป่ยนกางเกงคือกันเนาะ กางเกงขาสั้นก็เข้าบ่ได้ติบ่ตอนนั้นนะ ข้อยจำบ่ผิดนะ แฟนข้อยลาวก็ได้เปลี่ยนกางเกงนำเด้พ่อแม่พี่น้อง สาดว่าอันผีบ้าผีบิด โอ้ย เมื่อย เมื่อย พิลึกพิโล เมื่อยกับตัวเอง เมื่อยที่ว่าเป็นแบบนี้น่ะนะ บ่อยากเป็นเลย เพราะว่าลำบากมาเก็บเสื้อผ้า พับเสื้อผ้าเข้าตู้ จัดเสื้อผ้าเข้าตู้อีกต่างหาก เสื้อก็มายุงมาแยงพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งนี่นะเสื้อ มีแต่ซื้อ ซื้อ ซื้อ ซื้อก็อันบ่ค่อยใส่เสื้อผ้า อันสิล้มทับแล้ว มื้อนี้ก็อันไปย่างเล่นมาเนาะ ไปอันตามอันซุปเปอร์มาร์เก็ต ไปห้างน่ะนะ ได้มาอีกสามตัวนะพ่อแม่พี่น้อง งามอยู่ได๋ มันเห็นแบบคือโรคจิตนั่นนะ บ้าเสื้อผ้านะ ซื้อตลอด บางสิ่งบางอย่างซื้อมาก็บ่ใส่ สะแม่ซื้อมาอันถิ่มไว้ในตู้ คือข้อยเป็นอัน ข้อยบ่บ้าอย่างอื่นพ่อแม่พี่น้อง บ้าซื้อเสื้อผ้า ซื้อตลอด นี่โตนี้ซื้อมาก็อันบ่นุ่งจักเทื่อได้บัดนี้ ซื้อมาแล้วอันบ่มีนมนั่นนะ พ่อแม่พี่น้อง ขออนุญาตเด้อ แล้วก็มันก็สิเป็นโค้งๆ วงๆ อยู่นั่นนะ แล้วก็หาใส่แบบ ต้องใส่แบบคล้ายๆ แบบว่าปีกนก แล้วก็บ่ได้เกาะแบบนี้ คือแบนเลยนั่นนะ แล้วมันก็เป็นแบบนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็เบิ่งตินี่นะ นี่นะ ซื้อมาก็บ่ค่อยได้ใส่ดอก แต่งามนะพ่อแม่พี่น้อง แบบนี้นะ งาม เบิ่งโลดนี่ มันก็สิเห็นหมดหั้นแหละบัดนี้นะ งามเนาะ งามแต่ว่าบ่ใส่ ซื้อ ซื้ออย่างเดียว บ่ใส่ เสื้อก็บลิกยิกยิน บลิกยิกยินแบบนี้เลยแหละ เอาแต่สิซื้อ สะปิสะบะพัน เอาแต่มัก ขอแต่ถืกจิตถืกใจหั้นนะ ชีวิต ชีวิตของคนผีบ้า ชีวิตของคนบ่มีการ บ่มีงานทำเลยเป็นบ้า <laughs> บ้าเลยผิดกันกับแฟนละสิหนี เก็บเสื้อผ้าอย่างดีพุ้นใด เวลาผิดกันน่ะ บอกให้จองเที่ยวบินให้ จองรถ จองรถ สิหนีสิบ่อยู่แล้ว ตลอดเนาะ ครั้งนี้ก็บ่แม่นว่าครั้งแรกเด้ หลายครั้งแล้ว สี่ห้าครั้งแล้วติ บอกให้นัดนะ คือว่าแหละพ่อแม่พี่น้อง มากว้างมาไกล เวลาอันผิดทะเลาะเวาะแหว่งกับแฟน เฮาก็บ่อยากอยู่เนาะ เพราะว่าอันเฮาก็มากว้างมาไกลหั้นนะ ผิดกันเฮาก็แบบว่าหาแต่สิหนีแหละ ตัวนี้เป็นเสื้อนอนเนาะ เอา หมดแล้วบัดนี้ หมดแล้วอันกระสอบนี่นะ อันกระเป๋านี่นะ เพราะว่าบ่ได้เก็บหลายเนาะ ผิดกันกับแฟนบ่ได้เก็บหลาย ข้อยเป็นคนที่ว่าเวลาผิดกันกับแฟน เวลาอารมณ์ขึ้นแล้วลงบ่ได้นะพ่อแม่พี่น้อง คือปี๊ดเลย คือปี๊ด ปี๊ดบัดเดียวเลย แล้วก็แบบเป็นคืออัน คือเมื่อก่อนข้อยก็บ่ได้เป็นแนวนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง เวลาผิดกันกับแฟนนี่ แฟนข้อยก็ลาวมานั่งเว้าป้องป้องป้องอยู่ใกล้ข้อยนะ แล้วข้อยเป็นคนอารมณ์ขึ้น แล้วอารมณ์บ่ลง บัดนี้นะ แล้วก็เป็นแบบบ่อยากอยู่พ่อแม่พี่น้อง อยากตาย แบบว่าอยากฆ่าตัวเองตาย ทำลายตัวเองแบบนี้นะ ก็มีเนาะ เพราะว่าสาเหตุมาก็คือแบบ ข้อยจื่อแบบ มันติดหูติดตามาเลยนะพ่อแม่พี่น้อง แบบตอนข้อยยังน้อยเนาะ แม่ข้อยกับพ่อข้อยหั้นนะ อันเวลาอันทะเลาะอันผิดเถียงกันแบบนี้นะพ่อแม่พี่น้อง อันแม่ข้อยลาวก็สิแบบทำลายตัวเองนั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง เป็นคือข้อยเป็นตอนนี้นั่นแหละ ตอนข้อยยังน้อยข้อยยังจำติดหูติดตาบ่เคยลืมเลย อันแม่ข้อยกับพ่อข้อยอันทะเลาะผิดกัน แม่ข้อยก็แบบทำลายตัวเอง แบบเอากำปั้นเนี่ยตี ตี ตี แบบตีหน้าอก ตีอันนี้ตัวเองนั่นนะพ่อแม่พี่น้อง แบบว่าอันบ่อยากอยู่แล้ว สิตาย สิฆ่าตัวเองตาย แบบในนามแบบนี้นะเนาะ แล้วบัดนี้ เวลาข้อยผิดกันกับแฟนข้อยเป็นแบบนั้น บัดนี้ตอนนี้นะพ่อแม่พี่น้อง คือข้อยก็พยายามควบคุมอารมณ์ตัวเองอยู่ เป็นหยังมันคือเป็นแบบนั้น แบบว่าคิดว่า โอ๊ย บ่อยากอยู่แล้ว บ่ตายมื้อนี้ มื้อหน้าก็ตายแบบคือเก่าแบบนี้นะ บ่ฮู้ว่าสาเหตุมาเป็นหยังนะพ่อแม่พี่น้อง ยังคิดอยู่ได้ว่าตอนแม่กับพ่อข้อยผิดกันนั่นนะ แม่ข้อยทำร้ายตัวเองนะ ข้อยก็ไห้ ไห้ได้ ข้อยยังจำความได้เนาะ ไห้ ข้อยยังบ่ลืมแหละ ทำร้ายตัวเองนั่นแหละ แล้วก็ต่อไป ต่อไปก็ผิดกันอีก ก็ไปหาแบบยาหยังก็แม่ข้อยหาซื้อยาสันหนูเป็นน้ำนั่นนะพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็เอามากินเพื่อสิฆ่าตัวเองตายนั่นนะ ข้อยยังจำคัก จำความได้หมดเนาะพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็บัดนี้ละ ข้อยกับยายข้อยนั่นนะ แม่ข้อยก็เป็นสะงักสะงักอยู่เนาะตอนนั้นเนาะ บ่ฮู้ว่าเป็นหยังแบบนี้นะ ตัวข้อยก็บ่ฮู้ ตัวข้อยก็ไปย่างหาอ้อมในเฮือนนั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง แล้วไปเห็นหลอดสารหนูนั่นนะพ่อแม่พี่น้อง หลอดสารหนูนั่นนะ เป็นน้ำเนาะ มันบ่แม่นเป็นยาเป็นฝุ่นเนาะ เป็นน้ำแบบนี้นะ น้ำยาแบบว่าเบื่อหนูแบบนี้นะ เขาจะไปผสมอาหารให้หนูกินแบบนี้นะ เพื่อจะ เพราะว่าหนูมากินข้าวเนาะ แบบเขาเจ้าจะแบบหาวิธีจับแบบนี้หั้นนะ สมัยตอนข้อยเป็นยังน้อยอยู่บ้านนอกนั่นนะ แล้วก็บ่ฮู้ว่าแม่เป็นหยัง ข้อยกับยายข้อยก็ย่างหานำเฮือนนั่นแหละ แล้วไปเห็นนั่นแหละ หลอดสารหนูนั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง แล้วบัดนี้ยายข้อยก็เลยล้างคอ แบบล้วงคอแม่ข้อยก็เอาน้ำให้กินหลายๆ เพื่อแบบว่าสิล้างออกนั่นนะพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็บ่เป็นหยังเนาะ แม่ข้อยก็คือว่าลาวรอดเนาะ แต่ตอนนี้ก็ เอา ก็บ่อยากเว้าหลายเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็บ่อยู่แล้ว เพิ่นไปแล้วนะ สาเหตุที่ว่าเพิ่นไปก็บ่แม่นเพิ่นฆ่าตัวตายดอกเนาะพ่อแม่พี่น้อง แบบว่าลาวเป็นอัมพาตเนาะ ลาวเสียได้ แม่ข้อยหั้นลาวเสียได้ประมาณจักปีแล้วมะ 7-8 ปีแล้วบ่ ประมาณนี้แหละเนาะ เป็นอัมพาต แล้วก็โรคหัวใจนำเนาะ หลายโรคหลายสิ่งหลายอย่างพ่อแม่พี่น้อง ลาวเสียตั้งแต่ตอนข้อยยังบ่ฮู้จักกับแฟนข้อยคนปัจจุบันนี่ดอกเนาะ แล้วก็ข้อยยังบ่ทันได้อยู่พี้ ข้อยยังหาทำงานอยู่ไทยเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าได้เงินแล้วข้อยก็ส่งทุกกีบทุกบาททุกสตางค์ เพื่อว่าไปให้แม่ ฮักษาแม่ แล้วก็บ่อยากให้เพิ่นขาดของกินแบบนี้นะเนาะ ໄດ້ເງິນຂ້ອຍກໍໂອນກັບບ້ານໝົດແບບນີ້ນະ ເພາະວ່າຂ້ອຍຫັ້ນຊິເປັນຄົນແບບວ່າຮັກຄອບຄົວ ເອົາຄອບຄົວຫຼາຍຫັ້ນນະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມີເທົ່າໃດກໍແບບໃຫ້ ໃຫ້ ໃຫ້ແຕ່ຄອບຄົວ ຢ້ານອັນພໍ່ ຢ້ານແມ່ ຢ້ານ ບາງທີຢ້ານນ້ອງບໍ່ໄດ້ກິນນະເນາະ. ຄົນໄປເປັນ ອັນ ໄປເປັນແລ້ວຫາເປັນແລ້ວ ຂ້ອຍກໍຊິບໍ່ຫ່ວງຫັ້ນນະ. ແຕ່ອັນນີ້ກະ ຂ້ອຍກໍຍັງມີນ້ອງຄົນໜຶ່ງເນາະ ອາຍຸ 10 ກວ່າປີນີ້ແຫຼະບໍ 13 ປີນີ້ແຫຼະ ແລ້ວກະພໍ່ເນາະ ຕອນນີ້ຂ້ອຍກະດູແລພໍ່ນັ້ນແຫຼະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ກໍບໍ່ໄດ້ໃຫ້ເພິ່ນໄປເຮັດວຽກເຮັດການດອກ ເພາະວ່າກະຄິດວ່າອັນບໍ່ໄດ້ຕອບແທນບຸນຄຸນພໍ່ແມ່ ກະຕອບແທນກະແບບວ່າບໍ່ໄດ້ເຖິງຂັ້ນສຸດ ແບບວ່າອັນ ເພາະວ່າຕອນເພິ່ນເປັນນັ້ນ ເຮົາກະຍັງຫາເງິນຢູ່ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເງິນເດືອນກະບໍ່ໄດ້ຊິຫຼາຍເນາະ ແຕ່ກ່ອນເນາະ ໜ້ອຍໆໜຶ່ງ ຄ່າກິນ ຄ່າຢູ່ ຄ່າທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງແບບນີ້ນະ. ເວົ້າມາແລ້ວກໍຄືລະໂຕນເພິ່ນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າໜຶ່ງມາອີ່ຫຍັງ ຕອນເຮົາແບບປີກກ້າຂາແຂງ ແບບໄປໄດ້ມາເປັນ ແບບວ່າຮູ້ຈັກຫາ ຮູ້ຈັກແບບອັນນັ້ນອັນນີ້ ແລ້ວກໍມາເຈີກັບແຟນນີ້ກໍແບບວ່າອັນຄິດອີ່ຕົນເພິ່ນທີ່ວ່າບໍ່ໄດ້ດູແລເພິ່ນ ອັນຢາກດູແລເພິ່ນ ແບບຢາກໃຫ້ເພິ່ນຍັງຢູ່ແບບນີ້ນະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ກໍພະຍາຍາມທຳໃຫ້ດີທີ່ສຸດ ກໍຄືດູແລພໍ່ດູແລນ້ອງນັ້ນແຫຼະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກໍໃຫ້ເງິນເດືອນລະເລັກເດືອນລະໜ້ອຍນັ້ນແຫຼະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ພໍບໍ່ເດືອດຮ້ອນເຮົາ ບໍ່ເດືອດຮ້ອນເຂົານັ້ນນະ. ຕາມທີ່ວ່າຢູ່ບ້ານນອກຄອກນາຂອງເຮົາເນາະ ກໍບໍ່ໄດ້ຊິໃຊ້ເງິນຫຼາຍປານນັ້ນ. <laughs> ເວົ້າໄປແລ້ວເບິ່ງແມ່ກະເປົາຫັ້ນນະ ກະເປົາບັກໃຫຍ່ໆ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ທີ່ວ່າເກັບເສື້ອຜ້າໃສ່ <laughs> ທີ່ວ່າຊິໜີນັ້ນແຫຼະ ຊິກັບບ້ານນັ້ນແຫຼະ. <sighs> ຊີວິດ ຊີວິດບ້າໆບໍໆ. ແລ້ວກະທີ່ສຳຄັນກໍຄືແບບຂ້ອຍກະ ເວລາອັນຜິດກັນກັບແຟນ ຂ້ອຍກະແບບພະຍາຍາມຫ້າມຕົວເອງນັ້ນນະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ແບບວ່າບໍ່ຢາກເປັນ ຄືບໍ່ຢາກເຮັດຄືແມ່ຂ້ອຍທີ່ວ່າລາວເຮັດຜ່ານມາແບບນີ້ນະເນາະ ຄືວ່າອັນທຳລາຍຕົວເອງຫັ້ນແໝ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ບາງທີກະບໍ່ມີ ບໍ່ຜິດບໍ່ຖຽງກັນ ກະຄິດໄປຕົວເອງ ເອີຍ ຕາຍໄປກໍຄືຊິຈົບໄປແບບນີ້ນະ. ຈັກເປັນຫຍັງບຸ ຂ້ອຍນັ້ນນະ ຄືມາເປັນແນວນີ້. ບາງທີຫັ້ນບໍ່ຢາກຕາຍເນາະ ຍັງບໍ່ຢາກຕາຍເທື່ອ ຄັນຊິຕາຍກໍຂໍແບບວ່າ ອັນ ຂໍໄປຫຼັງພໍ່ກັບນ້ອງເຖາະ ເພາະວ່າຊິບໍ່ມີຄົນດູແລແບບນີ້ນະ. ຂໍອະນຸຍາດເນາະ <laughs> ສົມມຸດວ່າຂ້ອຍຕາຍກ່ອນເຂົາບາງຄັ້ງນະເນາະ ຂ້ອຍຄິດວ່າເຂົາຊິຢູ່ຈັ່ງໃດ ເຂົາຊິກິນຈັ່ງໃດ ແບບນີ້ນະນະ. ຄວາມຄິດແບບເປັນຄວາມຄິດທີ່ວ່າ ສັດບໍ່ປີສັດບໍ່ພັນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍໄດ້ແຕ່ອັນນົບມືຍໍອັນມືຂຶ້ນຫົວວ່າ ຄັນຖ້າຊິໄປກະ ຕົວເອງຊິຕາຍກໍຂໍໃຫ້ຕາຍຫຼັງພໍ່ກັບນ້ອງຊະ ຫຼືວ່າອີ່ຫຍັງຈັ່ງຊີ້ນະ ເພາະວ່າຖ້າຕົວເອງເປັນຫຍັງໄປ ຫຼືວ່າແບບນັ້ນແບບນີ້ໄປ ອັນ สิบ่มีคนเบิ่งพ่อเบิ่งน้องนั่นนะ เขาสิอยู่สิกินจั่งใดแบบนี้น่ะนะ บางทีก็ผิดกันกับแฟน บางทีก็อยากฆ่าตัวเองตายนะพ่อแม่พี่น้อง บางทีก็เว้าอยู่ในใจตัวเองว่า สั่งลาพ่อสั่งลาน้องขอโทษอีหยังหั้นนะ แบบว่าสิฆ่าตัวเองตายนั่นนะ มันคือมาเป็นแนวนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่นโรคซึมเศร้าบ่ ข้อยก็อยากไปตรวจเบิ่งเนาะ เพราะว่าเคยเป็นเทื่อหนึ่ง ผิดกันกับแฟนครั้งหนึ่ง แล้วก็บ่ได้สิว่านั่นแหละเนาะ รถโรงพยาบาลเขาเจ้ามาเอาข้อยไปนั่นนะพ่อแม่พี่น้อง เขาเจ้าก็เอาข้อยไปเช็ค ข้อยมีปัญหาทางด้านแบบว่าอิหยังเกาะ ทางด้านสมอง ทางด้านอิหยังก็บ่ฮู้นะ เขาเจ้าก็ได้ใบมาอยู่เนาะ ใบทุกมื้อนี่ก็ยังมีอยู่ จักสิเฮ็ดจั่งใดดีล่ะ มีแต่พยายามสิบ่ผิดบ่เถียงกัน ขนาดแบบบ่ผิดบ่เถียงกัน บางทีข้อยยังคิดไปแนวนั้น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผิดเถียงกันแฮงคัก บ่อยากเฮ็ด บ่อยากเป็นแบบนี้นะ บางคนก็ว่า โอ้ย อยากตายแฮงเนาะ อยากตายแฮงแบบนี้นะ แบบว่าแบบเขาบ่เป็น ถ้าบ่เป็นข้อยก็สิบ่มีผู้ฮู้นะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็บ่มีผู้ใดที่ว่าอยากเป็นแบบนี้น่ะนะ แต่ก็มันเป็นแบบนี้เองของเฮานะ ก็พยายามควบคุมอารมณ์ตัวเองพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็หนึ่งมาเวลาผิดกันนี่ก็คือแบบ อารมณ์มันบ่ได้อยู่บ่ได้กินนะพ่อแม่พี่น้อง มันแบบเป็นจั่งใดนี่บุ เป็นอารมณ์ขึ้นอย่างเดียวเลยแบบ หลายสิ่งสับบ่ปีสับบ่พัน มันคือมาเป็นแนวนี้วะ กระเป๋านี่เป็นกระเป๋ากางเกง กางเกงขายาวหรือว่าโส้งขายาวเนาะ ที่ว่าเก็บที่ว่าสิว่าสิหนีนั่นนะ นี่ก็สิมาเก็บเข้าตู้ คิดว่าเก็บเสื้อผ้าได้แล้วสิไปเดินเล่นน่ะนะพ่อแม่พี่น้อง ไปชมสวน ชมป่า ชมธรรมชาติ เพื่อให้สมองปลอดโปร่งแบบนี้นะ ว่าสิบ่ได้คิดซุ่มซ่ามแบบนั้นแบบนี้ขึ้นมาอีก สองตัวนั่นก็เห่าเนาะ ไปเดินเล่นมาได้ซื้อที่นอนใหม่ให้น้องมาน่ะนะ เพราะว่าที่นอนหั้นกะโดนหลายแฮง โดนเติบล่ะ เวลามันเปื้อนละสิบ่มีอันเปลี่ยนน่ะนะพ่อแม่พี่น้อง ข้อยก็เลยซื้ออันใหม่มา ເຮັດສວນຜັກເນາະ ເພື່ອແບບວ່າພະຍາຍາມທຳແບບທຳໃຫ້ຕົວເອງແບບມີຄວາມສຸກ ບໍ່ໃຫ້ຄິດແບບຄິດໄປທົ່ວໄປທີບ ແບບນີ້ນັ້ນນະ ຄິດໄປແບບສິ່ງທີ່ມັນບໍ່ເປັນ ສິ່ງທີ່ມັນບໍ່ມີກໍຄິດຂຶ້ນມາເອງນັ້ນນະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຊີວິດ ແລ້ວກະເວລາຜິດກັນມາເນາະ ຂອງທີ່ວ່າແຟນຂ້ອຍລາວຊື້ໃຫ້ ພວກເປັນລະລຶກ ພວກເປັນສ້ອຍເປັນຫຍັງກະດຶງຖິ້ມເນາະ ດຶງຖິ້ມແລ້ວກະຂວ້າງຖິ້ມ ຂວ້າງແບບນັ້ນແບບນີ້ ແບບບໍ່ຮັກສານ້ຳໃຈຂອງເຂົານັ້ນນະ. ເພາະວ່າເຮັດທຸກຢ່າງເພື່ອໃຫ້ມັນແບບສະໃຈຕົວເອງ ຫຼືວ່າແບບຄິດວ່າອາລົມມັນຊິຜ່ອນນັ້ນລົງນັ້ນນະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ມັນເປັນໂລກອີ່ຫຍັງແນວນີ້ນະ. ພໍກໍມາຄິດໄດ້ ຄິດວ່າເປັນຫຍັງຕົວເອງຄືເປັນແນວນີ້ ມັນເປັນຫຍັງ ເປັນຫຍັງຄືເປັນແນວນີ້ ແບບນີ້ນະ ຖາມຕະຫຼອດ ຄືວ່າເປັນແນວນີ້ ຄືວ່າເປັນແນວນີ້ນະ ແນວນັ້ນຖາມຕົວເອງຕະຫຼອດນັ້ນນະ. ຂ້ອຍຄຽດປວດຫົວມາ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ກິນຢາລະງັບເສັ້ນປະສາດຂ້ອຍນັ້ນນະ ຂ້ອຍຈະຢູ່ບໍ່ໄດ້ເລີຍ ຄືແບບຫົວຈະແຕກ ສະໝອງຈະຊິແຕກເລີຍນັ້ນນະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຂ້ອຍຕ້ອງຮີບກິນຢາລະງັບ ຖ້າບໍ່ຊັ້ນນີ້ ຄືຊິລະເບີດນັ້ນແຫຼະ ຫົວຂ້ອຍນັ້ນນະ. ຜິດກັນກໍສັບບໍ່ປິສັບບໍ່ພັນ ບາງທີແຟນຂ້ອຍເວົ້າແລ້ວກໍບໍ່ຖືກໃຈກໍເອົາມາຜິດກັນແບບນີ້ນະ. ຄືແບບເລື່ອງໄຮ້ສາລະນັ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າຜິດກັນແບບ ມັນບໍ່ແມ່ນຊິຜິດກັນທຳມະດານະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ແບບຜິດກັນແຮງ ແຮງເລີຍນະນະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂ້ອຍກໍຂໍຈົບພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ <laughs> ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າລືມສາກແບັດຫັ້ນນະ ເຫຼືອ 5% ເນາະ <laughs> ຈະໄປສາກແບັດຫັ້ນນະ ກໍ ก็จบเพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวอันต่อไปหน้าข้อยก็สิมาอัปเดตให้ฟังเนาะ ข้อยก็ว่าให้แฟนข้อยพาข้อยไปตรวจไปเช็ค ไปอิหยังแบบสมองอิหยังแหน่ ข้อยย้านเป็นโรคซึมเศร้าแบบนั้นแบบนี้ไปหั้นนะ เพราะว่าเมื่อก่อนข้อยก็บ่ได้เป็น บ่ค่อยสิเป็นแนวนี้นะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าอยู่เป็นโสดเป็นสบาย แบบอยู่แบบสบายนั่นนะพ่อแม่พี่น้อง เลยบ่ได้ผิดบ่ได้เถียงกับผู้ใด แล้วก็อันมาอยู่กับแฟนข้อย คือแบบแฟนข้อยลาวเป็นคนเว้าหลายแหน่นะพ่อแม่พี่น้อง แบบเฮาเว้าคำหนึ่งลาวได้สองคำว่าหั้นเถอะ มันก็เลยแบบ ข้อยก็เลยแบบ มันมากองๆ อยู่หูนี่ แล้วก็ลาวเป็นคนแบบเสียงดังแหน่นั่นนะ มันก็เลยแบบ คือมันกระตุ้นนี่แหละ มันกระตุ้นให้เกิดแบบว่าผิดเถียงกันน่ะนะ แบบสมองข้อยน่ะนะ